นี่น่ากินแล้วอ่ะ นี่เลยค่ะ กลิ่นหลนลอยขึ้นมาเตะจมูกเลยนะคะ หลนกะปิเคยนะคะ ทำกันแบบตุมๆไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกันค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะ การจะชวนทุกคนมาทำหลนเคยหวานนะคะ นะข้างบ้านซื้อมาฝากนี่เลยค่ะกะปิกุ้งเคยใช่ไหมเขาเรียก จะเป็นกะปิเป็นเคยตัวเล็กๆเลยการชิมและเขาจะมีความเค็มแบบน้อยมากเลยอร่อยมากเลยค่ะการจะเตรียมไว้ประมาณ50กรัมนะคะไข่ไก่ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกกะทิเครื่องที่การจะใส่หอมแดงค่ะการใช้เป็นหอมพม่าประมาณ2หัวพริกชี้ฟ้าค่ะหั่นบ้องๆท่อนๆปริมาณตามความชอบตะไคร้ซอยประมาณ 4-5 ต้นใบมะกรูดฉีก พูดไปกับน้ำลายไหลไป <laughs> นี่ค่ะวัตถุดิบง่ายๆนะคะวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้เองค่ะ ไปลงมือหลนกินกับผักสดๆกันจ้า ค่ะการลืมเนาะเมนูหลนค่ะต้องมีหมูสับด้วยค่ะการใช้หมูสับประมาณ3ขีดเตรียมไว้ค่ะก่อนอื่นนะคะกระทะตั้งเตาจ้ายังไม่ต้องติดแก๊สนะคะให้ใส่กะทิค่ะลงไปการจะใส่กะทิไปสักประมาณ1กล่องเล็กอะค่ะ250 ml หมูสับนะคะลงไปเลยค่ะ กระจายหมูสับหมูบดก่อนนะคะ นะอยากให้หมูสับอะค่ะเขาไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนการจะตีหมูสับกับกะทิแบบนี้ก่อนนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่ยังไม่ได้ติดแก๊สนะให้หมูสับเขากระจายตัวจ้า ค่ะหมูสับกระจายตัวเป็นเนื้อเดียวกับกะทิแบบนี้แล้วนะคะค่ะเราก็จะติดแก๊สขึ้นมา ในส่วนของไข่ไก่ให้ตีเตรียมไว้เลย ระหว่างที่รอให้กะทิเขาเดือดก็จะมาปรุงในส่วนของรสชาตินะคะก็น้ำมะขามเปียกค่ะใส่ลงไป สักประมาณ3ช้อนก่อนเนาะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆอันนี้ก็จะปรุงรสหวานค่ะถ้าใครมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะคะการไม่มีวันนี้การก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ทีนี้การก็จะปล่อยเดือดนะคะ คนตลอดเวลานะ รอให้ กะทิร้อนหมูสุก ค่ะหมูสุกแล้วทีนี้เราก็จะมาชิมในส่วนของรสชาติกันนะคะ เปรี้ยวยังไม่ออกนะคะเพิ่มเปรี้ยวเข้าไปค่ะ อีกสักประมาณ3ช้อนนะ ปรุงไปชิมไปจ้า ปรุงรสชาตินะคะกลางๆไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็จะใส่ในตัว กะปิหวานนะคะกะปิเคยลงไป นี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ก็ปรับแต่งรสชาติได้ตามความชอบเลยนะ ในส่วนของความเค็มกันจะอาศัยความเค็มจากกะปิกันจะไม่ได้เติมเพิ่มลงไปนะคะ นี่ใครชอบเปรี้ยวใครชอบหวานก็ลองตัดรสดูค่ะ ของการเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง นี่เลยประมาณนี้นะคะ ชิมให้เรียบร้อย มันจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆมันๆนะ มีความมันๆในส่วนของกะปิอะค่ะกะปิเคยเห็นว่าการใส่น้อยอะไรเงี้ยอยากจะใส่เพิ่มอะก็ได้นะคะ โอเคเลยของการมีความอมเปรี้ยวอมหวานพอแล้วเค็มๆหอมๆตัวกะปิมากๆเลยนะคะค่ะเสร็จแล้วทีนี้การก็จะมาใส่ในส่วนของ เครื่องสมุนไพรค่ะที่การเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยหมดเลยแบบนี้ค่ะ นี่น่ากินแล้วอ่ะ ไข่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเลย นี่ค่ะ ค่ะแล้วการก็จะ เทไข่นะปรับไฟแรงขึ้นมา แล้วเราก็ เอาไข่ไก่อะค่ะใส่เพิ่มความข้นนะคะลงไป ค่ะเราก็ปล่อยให้เดือดนะคะให้ไข่สุกให้ทุกอย่างสุกค่ะ นี่เลยค่ะกลิ่นหลนลอยขึ้นมาเตะจมูกเลยนะคะไข่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะปิดแก๊สจ้าเท่านี้เองเลยค่ะผักสดๆมาเลยค่ะ โอ้ยหิวข้าวเป็นเมนูที่ทำง่ายมากวัตถุดิบน้อยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่ใส่คนๆชิมชิมอ้าวเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะผักสดๆมาเลยจ้าหลนกะปิเคยนะคะ ทำกันแบบตุมๆไปเลยจ้า